โอ้ยายไม่ได้ ไม่ได้อยู่วันเดียวนี่ของกินมาจากไหนนักเนี่ย
ไม่ถ้าเป็นถ้า ถ้าเป็น
เยอะเลยครับกล้วยครับ
ก็จะเด็ดเอง ไม่เอาตังค์นะ บุญทำให้ลูกสาวอ่ะ
โอ้เดี๋ยวนี้มี เอฟ ซี เนาะ เอาของกินมาให้เยอะเลยเนี่ย
เอ้า ประเทศไทย ไทยกับแม่ทัพเนาะแม่ใหญ่สุดในบ้าน พ่อกล้าไหม เออ
ขอขอบคุณผู้ใจบุญนะครับที่นำอาหารมาให้ยายครับ
ลูกจะรวมเล่นกันสองคนมีมั้ย
ยายขอบคุณเขายัง
ไม่ถือเงิน ก็มีอ่ะ
เอา
เอ้ย ให้มันก็ดูก็ใจดี มีเลยเว้ยให้จะขับรถพาแม่ไปร้อยตัวสายเป็นโล ธุรกิจนี่